สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกันในช่องสาวโอเล่พาลุยนะคะเบิ่งสาวโอเล่สิมาบอกวิธีการรื้อเบสซิ่งนะคะเบิ่งสาวโอเล่สิให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ วิธีการรื้อนี่เขาเอิ้นงานเบสซิ่งนะคะพี่น้องเด้อที่สาวโอเล่เฮ็ดอยู่จ้ะ สาวก่อสร้างนะคะพี่น้องเด้อสาวอีสานพลัดถิ่นค่ะ อันเพิ่นก็สิเฮ็ดคันกั้นดินไว้นะพี่น้องเนาะเพิ่นก็สิ เอ้เพิ่นก็สิตอกชิปพายก่อนนะคะเห็นบ่ค่ะแผ่นเหล็กนี่แหละค่ะ แล้วเพิ่นก็สิเสียบไว้แล้วเพิ่นก็สิเอาแมคโครโกยดินเนาะพี่น้องเนาะแล้วเพิ่นก็สิพวกสาวเล่ก็สิมา เอาบีมแบบนี้ล่ะพี่น้องเฮ็ดคันกั้นดินไว้เด้อค่ะเด้อสาวเล่สิ บอกวิธีการพี่น้องนะคะนะ บางคนก็สิบ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะว่ามันเป็นแบบใดเนาะค่ะ นี่แหละพี่น้องบีมใหญ่ๆจังซี่ล่ะพี่น้องเอา กั้นดินไว้เนาะค่ะแล้วก็เพิ่นก็สิเทผนังขึ้นมาเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละค่ะ มันก็เป็นบ่อน้ำเพิ่นนะคะ ตอนนี้สาวเล่อยู่ สนามม้านางเลิ้งเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละค่ะ ตอนนี้สาวเล่ก็สิมาลื้อออกแล้วเด้อค่ะ เด้อเพิ่นเทเสา เทกำแพงขึ้นมาเรื่อยๆนะคะพี่น้อง อันนี้ก็ นี่ก็สิมีรถมาเสียบเสาเด้อพี่น้องเด้อนี่ค่ะ ก็สิเป็นแผ่นแผ่นฟอร์มแล้วค่ะเฮ็ดสะพานขึ้นมาสำหรับรถแล่นอ้อมเนาะพี่น้องเนาะบ่ซั้นเพิ่นก็โกยดินบ่ถึงนะพี่น้องเด้อ นี่ล่ะค่ะ งานของสาวเล่ก็สิประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ สาวขอนแก่นนะคะเด้อสาวเล่เป็นสาวขอนแก่นค่ะนี่ค่ะ เพิ่นก็สิเทคอยเทกำแพงขึ้นมาเรื่อยๆแล้วค่ะ เทขึ้นมาไว้เชียงนี้พวกสาวเล่ก็สิมาลื้อบีมแดงนี่ออกเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นก็สิเทขึ้นมาเรื่อยๆนะคะเป็นบ่อน้ำนะคะบ่อเก็บน้ำบ่อใหญ่เนาะพี่น้อง นี่แหละค่ะงานของสาวเล่ กะบ่ทันได้มีทงไฮ่ทงนาทายให้เบิ่งดอกเด้อพี่น้องเด้อกะสิสาวเล่เสร็จภารกิจพุ่นล่ะพี่น้องจังสิได้กลับไปอยู่บ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้สาวเล่ในเด้อค่ะเด้อ ส่ำนี้ล่ะเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ